คลองแผ่นดินทุกถิ่นไทยรวมใจชาติ พระทรงราชการุณสถิตทุกทิสา สืบสานรอยชนกนาถทรงพัฒนา เกษตรวิทยาอนุรักษ์ทรัพยากร เป็นร่มเกล้า ปกชาวไทยให้ชีวิต ทรงทศพิธราชธรรม คำพ่อสอน สายใยรักไหลเย็นเป็นสาคร ราษฎรล้วนซาบซึ้งถึงพระเมตตา ทะปกปัก รักไทย รายรอบด้าน ทั้งการแพทย์การทหารการศึกษา บำรุงศาสตร์ทำลงศิลป์พระปรีชา ทรงนำพาประเทศพ้นเพศภัย เทิดไท้องค์กษัตรา อดิศร ราษฎรน้อมภักดี จักรีสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาภูวนัย ถวายพระพรชัยองค์ราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และข้าราชการ พนักงานลูกจ้างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์